ศรีสุวรรณเคลื่อนไหวทันทีหลังทักษิณและยิ่งลักษณ์โผล่กัมพูชา จากกรณีสื่อกัมพูชารายงานว่า นายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองของไทยทำเซอร์ไพรส์เดินทางมายังกรุงพนมเปญเมืองหลวงกัมพูชา เพื่อร่วมอวยพรวันเกิดสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ซึ่งมีอายุครบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีเมื่อ ห้า สิงหาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ทั้งนี้สมเด็จฮุนเซนได้เปิดเผยกับสื่อว่านายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ได้พักค้างคืนที่บ้านของเขาเป็นเวลาหนึ่งวัน และทานอาหารเช้าวันนี้ด้วยกัน ก่อนที่จะเดินทางออกจากกัมพูชาโดยเครื่องบินส่วนตัว จากนั้นเมื่อเรื่องดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็สร้างแรงกระเทือมให้กับการเมืองไทยเป็นอย่างมาก หลายคนออกมาเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว รวมไปถึงนักร้องคนดัง อย่างนายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน โดยโพสต์ภาพการพบกันดังกล่าว และรายชื่อประเทศที่มีสนธิสัญญา ว่าโดยการส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับไทย หนึ่งในนั้นคือราชอาณาจักรกัมพูชา ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าประเทศไทยกับราชอาณาจักรกัมพูชา ลงนามในสนธิสัญญาว่าด้วยการส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันมาตั้งแต่ สี่ พฤษภาคม สองห้าสี่หนึ่ง มีผลบังคับใช้เมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าสี่สี่ แต่ทำไมทางการไทยจึงไม่ทำเรื่องให้กัมพูชาส่งนักโทษชายที่ชื่อทักษิณและยิ่งลักษณ์กลับมารับโทษตามคำพิพากษาของไทย